พออ่านจบ นางเสาวคนก็ยืนตะลึงนิ่ง ชะรอย อิสุลาลีวัน มันมารยามาแกล้งใส่ความ ให้เราขาดพี่ขาดน้องกันแน่ แต่เมื่อพิจารณาดูอีก ก็ไม่ใช่ลายมือฝรั่ง มันดูคลับคล้ายคลับคลา ลายมือพระพี่สุสาคร เห็นจะใช่แน่ ยิ่งคิดดังนั้นแล้ว ก็ยิ่งแค้นแทบว่าจะสิ้นชีวิต โธ่ ควรหรือ จะมาว่าน้องสาวอย่างนี้ น้องนั่นคิดเหมือนหนึ่งว่าพี่ร่วมอุทธร ตั้งแต่เด็ก มาจนอายุป่านนี้ก็ยังไม่รู้จักรักชู้รักผัว มาตามโดยไม่คิดชีวิต กลับมาคิดว่าเป็นกาลีไปได้ มันกรรมอะไรของนางสาวคนอย่างนี้นะ แม้ใครเขารู้เข้า ก็จะอับอายขายหน้าเขา เป็นสาวเป็นแส้ ที่มาวิ่งแล่ไปชิงผัวคนอื่น อันความชั่วครั้งนี้ ดังจะเอามีดเข้ามากรีดหิน ถึงแม้ว่า จะคิด ปิดหน้า ก็ไม่มีวันที่จะพ้นความอายไปได้ อย่างนี้แล้วจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร คิดดังนั้นแล้วนางสาวคน ก็หยิบเอากริชมาถือไว้ จะแทงคอตัวเอง ครั้นแล้วก็คิดถึงน้อง ทั้งพระชนกชลนี ก็จะทำให้พระองค์ เสียพระทัย ทั้งซ้ายทั้งขวาซะด้วย ถ้าไม่หาย มันก็จะ ละเสียโฉมหมดเลย นางสุลาลีวัน ถูกหามมายังปราสาท สลบสลายไม่ได้สติ สุสาคร นอนประคองอยู่ ก็ เอายาใส่แผลให้แล้วก็แต้มน้ำมัน เดชะ หากว่าได้กินดินถนันเข้าไป อำนาจแห่งดินถนัน ก็ทำให้เนื้อนี่งอกออกมา ไม่ถึงสามวัน ก็สนิทดี นางละเวงเคืองแค้น นางสุวรรณมาลีนัก ที่แกล้งใช้ให้คนมาฆ่านางสุราลีวัน ก็จะต้องยกทัพออกไปแก้แค้นกับมันให้ได้ จึงลอบสั่ง นางลำพาสรี และนางยุพาภกา ให้ช่วยกำกับทัพ พร้อมทั้ง ยันตัง วิรุณและกุนตัน ให้ลากปืนใหญ่ขึ้นไปบนป้อมยิง ถ้าหากถอยไป ก็ให้ไปตั้งกองซุ่ม คอยสังหารซะ และพรุ่งนี้ข้าจะยกทัพไปสมทบฆ่ามันให้หมด สองนางได้ฟังบัญชาก็รีบออกมา รอบออกคำสั่งไปพร้อมกับบรรดาทัพฝรั่ง ให้ดำเนินการอย่างเงียบๆครั้นตกดึก เห็นข้าศึกหลับไหลดีแล้ว ก็ให้ยิงปืนใหญ่เป็นสัญญาณเข้ารบทันที ท่านอาจารย์ที่สาปาโมกโลกเชษฐ์ ก็ร่ายเวทวิทยาเป็นหาฝน ให้ถูกทั่ว ทุกตัวคน ต่างคน ทนแทงฟันไม่บรรลัย ตัวนางเถาวคน ก็เร่งให้หัสชัย ไปช่วยพระนางสุวรรณมาลี แล้วนางเสาวคน พร้อมด้วยหญิงน้อยๆก็ไปสู้รบ ไม่ยอมหนี นางสุวรรณมาลี ถูกทัพข้าศึกตีโดยไม่รู้ตัว ก็แตกพ่าย จูงลูกน้อยสร้อยสุวรรณจันทร์สุดา กระจัดกระเจิง ไม่รู้ว่าไปแห่งหนตำบลไหน พอดีเห็นหัสชัยมาก็ร้องบอกให้ช่วย หัสชัยก็เที่ยวขับรถ เที่ยวไล่ต้อนนางสนมกรมนาง รวมทั้งฝ่ายเจ้าทศวงศ์ พระมเหสีเกศลาและอรุณรัศมี ต่างก็ยึดเหนี่ยวกันเป็นเกลียวกลม ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนถูกเหมือนกัน พอดี สามเจ้าพราหมณ์เห็นเข้าจึงจัดรถ แล้วก็เชิญให้ ท้าวทศวงศ์และกษัตริย์อื่นๆขึ้นรถอ้อมมาทางป่ารัง มีสามเจ้าพราหมณ์ ตามมาระวัง ติดติด พอดีพบกับกองทัพของกุนตัง ก็ต้องถอยกลับอีก พวกฝรั่งมันไล่ฆ่าฟันอุตลุด แต่เดชะ ฝนของท่านอาจารย์ทิสาปาโมก จึงปรากฏว่าไม่มีใครได้เป็นอันตรายอะไรเลย ฝรั่ง ไล่รบพุ่งจนกระทั่ง ลุ่งสาง นางละเวงวันลา เตรียมไพร่พลไว้พร้อมแล้ว พอสาง ก็คุมพล ออกไป นางรำพานะ่ะ แยกไปทางหนึ่ง หมายจะเล่นงานนางเกศลา นางละเวง ก็หมายจะเล่นงานนางสุวรรณมาลี ส่วนนางยุพาภกา บุกตะลุยมาที่ นางเสาวคน ด้วยหมายใจจะแก้แค้นแทนน้องสาว พอดีมาพบกับ นางเสาวคน นางเสาวคนก็ร้องว่า นี่แน่นางพกา เราจะมาปล่อยให้ไพร่พลรบกันให้ตายเปล่าๆโดยไม่เข้าการ เราสองคนนี่แหละ จงประจันบานกัน ให้ทหารเห็นว่า ใครมันจะเก่งกว่าใคร ตัวเรายังเด็กอายุอ่อนกว่า แต่ก็หากลัวเจ้าไม่ เจ้าได้รับการฝึกสอนมาตั้งแต่ผัวออกมา ทั้งยังท้อง ไม่ควรกลัว อุตส่าห์เอาผ้ามารัดเข้าไป เดี๋ยวท้องมันจะแตกตายซะก่อนละเว้ย นางยุพาภกาไม่ชำนาญการรบเท่าใดนัก หากแต่ชำนาญในการปฏิบัติผัว และปากก็จัดพอดู พอนางสาวคนว่าเช่นนั้นก็ร้องไปว่า ชัดชะนางสาวคน สุดสะครไม่เลี้ยง เพราะพระเจ้ามันปากจัดสารพัดจะว่า ไม่ใช่วงวานโครงการอะไรของตน ที่จะต้องมา ยุ่ง ไอ้เรื่องที่จะลบกันนะเราไม่กลัวหรอก แต่เวลานี้เจ้าน่ะมันตกอยู่ในที่ล้อม ยอมซะดีๆ ถึงจะมีปีกบินมันก็ไปไม่รอดแน่ มึงอย่ามาพูดมากเลย พระเชษฐาน่ะ ไปเป็นผัวมึงเพราะความมัวเมา หลงเสน่ห์เล่ห์กล พระพี่กลับมาหากู มึงก็กลับ มาพากลับไป กูจึงยิงแก้มมึงซะให้สมแค้น น้อยหรือชะ พระธิดาอีกาฝาก ถ้ากูไม่คิดสักนิดเดียวว่ามึงมีท้องมีไส้ กูจะตัดหัวมึงซะ ช้าช้าแม่งอนรถ รักพี่ไม่มีผัวอย่าพูดมาก เขาล้อมไว้แล้วยังปากกล้าอีก นางยุพาภกาก็ว่า แล้วก็ร้องสั่งไพร่พล ใครจับมันได้นะ กูจะตั้งให้เป็นมหาเสนา แล้วจะให้ทองคำพันตำลึง พวกฝรั่งทั้งนายทั้งไพร่ ก็อยากจะเป็นมหาเสนา และอยากได้ทองคำพันตำลึง เมื่อได้ยินดังนั้นก็หมายใจว่าง่าย กรูกันเข้าไปหมายจะจับ ไอ้สิงโตก็กระโดดเข้ามาขบกัด ตบฟัดเหวี่ยงกันเป็นอุตลุด จนไอ้พวกฝรั่ง ตายไปบ้าง แข้งขาหักกันไปบ้าง วิ่งหนีก็เจิดกระเจิงไป นางสาวคนก็ขับสิงโตไล่ตะลุยไปจนกระทั่งพวกฝรั่งแตกไม่เป็นสัม นางยุพาภกาเขม้นมองดูอยู่ เห็นสาวคนเผลอ ก็ยิงด้วยธนู แต่นางสาวคนคอยระวังตัวอยู่แล้ว พอได้ยินเสียงธนูก็หันขวับไป แล้วก็ รับลูกธนูไว้ได้ทั้งสามลูก แล้วก็ใส่สิงโตเข้าไปหมายจะฆ่านางยุพาภกาซะ พอดีไอ้ย่องตอดกระโดดเข้ามาขวางไว้ นางเสาวคนก็ ฟันแทงอย่างไรมันก็ไม่เป็นอะไร สิงโตขบกัดฟัดเหวี่ยงไอ้ย่องตอดลงไปนอนกลิ้ง สักประเดี๋ยวไอ้ย่องตอดก็ทะลึ่งลุกขึ้นมาอีกได้ นางยุพาภกา ถูกนางเสาวคนตีตกม้า พอขึ้นม้าได้ ก็ผับไพร่พลมาลุมล้อม จับนางเสาวคนไว้ให้ได้ นางเสาวคนคิดว่าทำอย่างไร จึงจะฆ่าไอ้ย่องตอดให้ได้ อย่ากันนั้นเลย จำเราไปหาท่านอาจารย์ดีกว่า คิดดังนั้นแล้ว ก็ผละสิงโต หนี ให้ทหารออกไปต้านไว้ ตัวเองก็เข้าไปหาท่านอาจารย์ แล้วก็แจ้งเหตุการณ์พลางก็ว่า ขอให้หลานได้ฆ่าไอ้ตาบอดให้ตาย ท่าน อาจารย์ทิสาปาโมก ก็เสกสายสิญจน์ให้สามเกลียว ลงเลียวหวายให้แล้วก็บอกว่า อย่าให้มันถึงตายเลย เอาแต่พอหลับจำ นางเถาวคนก็ดีใจนัก รีบรับหวาย เชือก มาแล้วก็ ขึ้นสิงโต ไล่ตีพวกฝรั่งอย่างไม่กลัวตาย ไอ้ย่องตอดนะคว้าอีโต้ได้กระโดดเข้าฟันสิงโต แต่ฟันผิด มันหัวร่อชอบใจ นางเถาวคนได้ทีก็เอาด้ายสายสิญจน์ไปคล้องคอไอ้ย่องตอด ตัวงอฟุบไปเลย นางได้ทีก็ฟาดมันด้วยหวายมันดิ้นพลาดพลาดพลาด นางก็กระโดดเขาจิกหัวไว้ แล้วก็ลากไปผูกไว้ ให้ ให้มันว่ายหนีไปเหมือนกับวัวเหมือนควาย ไอ้ย่องตอดก็ ตกใจกลัว ไม่กล้ากระดิกกระเดี้ยอะไรเลย นางเถาวคนได้ทีก็ตะลุยไล่ตีพวกฝรั่งกระจายไปอีก นางยุพาภกาเห็นไอ้ย่องตอดถูกจับ ก็ขับม้าหนีเที่ยวมาตามหานางละเวงมันลา นางเถาวคน ก็เก็บได้ข้าวของมากมาย แล้วก็เที่ยวออกตามหาน้อง สองทัพที่พ่ายแพ้ ไม่รู้ว่า หลบไปอยู่แห่งหนตำบลไหนกัน ฝ่าย สามพราม พาท้าวทศวงศ์ หนีไป พอดี ก็มาพบกับ ทัพนางลำพาสลีเข้า นางลำพาก็ดีใจนัก ขับไพร่พลเข้ามา จะฆ่าซะให้หมด เจ้าสามพรามหากลัวไม่ ขับม้าเข้าไปสู้ เจ้าโมรา ไล่ฟันในพวกฝรั่ง วิ่งหนีไปยังไม่เป็นสัม ส่วนเจ้าวิเชียรนั้น ลั่นธนูไปทีละเจ็ดดอก ถูกไพร่พลฝรั่งล้มตาย บ้างบาดเจ็บ บ้างก็ อาการสาหัส เจ้าสานนท์ก็ไล่ต้อนไปยังไม่กลัว นางลำพาสลีเห็นไพร่พลแตกกระจาย โดนไล่ต้อนเข้าไปอีก พอดี ไอ้ยันตังคุมไพร่พลไล่ต้อนมาอีก จนกระทั่ง มาใกล้รถของท้าวทศวงศ์ ท้าวทศวงศ์เห็นเช่นนั้นก็ชักพระขรรค์สู้ พางป่าก็ร้องตะโกนเรียกเจ้าสามพรามจนเสียงหลง เจ้าสามพราม เจ้าสามพรามได้ยินก็หันมายิงยันตังตกมา เลือดตาไหล นางลำพาสลีก็ถือขวานมาไล่ตะลุย ใครมาขวางหน้าเป็นตายหมด ก็มาปะเอา กับเจ้าพราหมณ์วิเชียรเข้า เจ้าพราหมณ์วิเชียรก็สกัดหน้าไว้ คิดจะฆ่าซะ แต่เกรงว่าพระหน่อในครรภ์จะพลอยตายไปด้วย จึงแหวกทางพลางก็ว่า นี่นะนางฝรั่ง เดิมทีเราคิดว่าจะเลิกสงคราม เจ้าก็ให้สัญญาว่าจะเป็นมิตรกับเรา และนี่มันเรื่องอะไรกันอีกเนี่ย เราอยากจะรู้นัก นางลำพาสีก็ว่า เจ้าน่ะ ไปอยู่ซะที่ไหน ยังไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้ นางเสาวคนตัวดี ปลอมเข้าไปยิง นางสุราลีวัน ก็จึงเกิดลบลากันขึ้น เพราะพวกเจ้าน่ะเป็นต้นเหตุ เราจึงต้องมาแก้แค้นยังจะมาว่าเราอีก หน้าไม่อาย อ้าว ทำไมมาว่าอย่างนั้นล่ะ ก็ถ้าหากว่าพระธิดากาลเวก ทำไปก็คิดแค้น แต่ กาลเวกสิ ทำไมจะมาทำทั่วไปอย่างนี้ เจ้าน่ะมันเป็นสนมเมืองรมจักร ก็ควรที่จะ ทำตัวเป็นข้าแห่งรมจักร บัดนี้ ท้าวทศวงศ์มาพร้อมกันหมด ถ้าเจ้ารักตัวกลัวราชอาญา ก็จงพาไปเข้าเฝ้า แม้ มัน มีมีฟัง ก็ยังถือดีว่า จะต้องได้รับโทษหนัก เมินสักชาติหนึ่งเถอะ แม้ว่าจะตายวายชีวิต เรื่องนี้ที่จะให้ไปไหว้ นางเกศลานะไม่มีวันเท่าไหร่ เวลาเนี้ย พระผ่านเกล้า ก็เข้ารีดเป็นฝรั่งไปแล้ว และมียศเป็นอุปราช เราก็เป็นมเหสี ตัวเป็นข้าฝ่าละอองธุลี ชอบที่จะบำพักดี เรา จะได้เกียรติกระเจียดกระบี่มียศศักดิ์ ก็จะให้ปรากฏว่าเป็นกตัญญูรู้คุณ ยันข้าคอก นอกเจ้า บ่าวนอกนาย ระวังให้ดีนะ พลังจะสายไปทั้งตัว ถ้าเจ้าส่งสามกษัตริย์ให้เรา ตัดชาติเชื้อไม่เหลือแล้ว เราจะทูลให้เจ้าทั้งสามเป็นเจ้าไปทั้งหมดเลย ชัดชะ กูนี่แหละเว้ย มีชื่อเสียงมีศักดินาขนาดเป็นเจ้าเมือง อันพวกเจ้าเป็นแค่เพียงนางห้าม จะมาหยาบหยามนั้นมันใช้ไม่ได้ ถึงจะโปรดเจ้าเลี้ยวไว้เพียงนี้ ไอ้เรื่องที่จะเป็นเจ้าจอมหม่อมมารดาเนี่ยเห็นยังไม่มีทางหรอก โทษจาบจ้วงหยาบช้านี่ ถึงจะผ่าปากลากลิ้นทีเดียวนะมึง นะ ว่าแล้วเจ้าพราหมณ์ก็ เอาธนูยิงขามาคว่ำขมำลงไป นางลำพาสลีไม่ทันระวังตัวก็ตกลงมาจากหลังม้า ตะกายขึ้นหลังม้าได้มาตัวใหม่แต่ไม่กล้ามาสู้ ควบหาไพร่พลได้ประมาณสักสามพัน แล้วก็ติดหานางละเวงวันลายต่อไป ฝ่ายเจ้าสามพราหมณ์ เมื่อนางลำพาสลีหนีไปแล้วก็เที่ยวติดตามหาท้าวทศวงศ์ เห็นไปแอบอยู่ที่ซอกหิน ก็เลยเชิญให้เสด็จขึ้นมารถ ท้าวทศวงศ์ก็บอกว่า เจ้าพราหมณ์เอ้ย เวลานี้เสบียงอาหารของเราก็หมดแล้ว ขืนสู้กันต่อไปไม่แย่เหรอ เราจะไปข้างไหนดี เราก็จะต้องติดตามพระมเหสีสุวรรณมาลีที่พระเจ้าค่ะ สามเจ้าพราหมณ์ก็บอกว่า ทั้งโอรสหัสชัยก็ยังไม่พบ ไม่ทราบว่าจะลบ หรือว่าจะเสียทีก็ไม่ทราบ แม้พบ เราก็จะได้ช่วย จริงของท่าน ตกลงเจ้านำไปสิ เจ้าสามพราหมณ์ก็รีบติดตามไป ฝ่ายนางสุวรรณมาลี หนีฝรั่งมาพร้อมหัสชัย จนกระทั่งสว่าง ก็มาพบกับวิรุณกุลตัง ออกมาขวางทาง จึงหันหลังกลับ ก็พอดีเห็นทัพละเวงวันลาสกัดอยู่ข้างหลัง มีไพร่พลมามากมาย สุวรรณมาลี มีทหารอยู่ประมาณสามสี่ร้อยเท่านั้น นางตกพระทัยมาก เห็นสุดคิดแล้ว คราวนี้คงจะต้องถูกฆ่าเขาฆ่าตายแน่ กอดสองพระธิดาเอาไว้ สะอื้นไม่สมประดี หัสชัยก็ทูลว่า พระแม่อย่าวิตกไปเลยพระเจ้าค่ะ ลูกไม่หนี ต่อให้มันมาก็เป็นโกดเป็นแสน ลูกก็จะขอสู้ยิบตาเลยทีเดียว ลูก จะตีตัดไป ขอให้ พวกขอเฝ้า คอยรุนรถตามไปก็แล้วกัน สร้อยสุวรรณจันทร์สุดาก็บอกว่า พระพี่ อย่าหนีน้องไปนะ นางสุวรรณมาลีกอดหัสชัยแล้วก็บอกว่า แม่ไม่เห็นมีใครแล้วลูกเอ้ย ถ้าแม่ตายถวายชีวิต เจ้าจงช่วยน้องทั้งสองไว้นะ แม่ยก ให้เป็นน้องทั้งสองคน จงเมตตาน้อง อย่าทิ้งน้อง พอเสียงข้าศึกโห่ร้องเข้ามาใกล้ หัสชัยก็จับพระขันให้มั่นไว้ สร้อยสุวรรณจันทร์สุดา ก็ยึดหัสชัยไว้ พระเชษฐาจะไปไหน จะช่วยน้องและพระมารดาด้วยเถิด หัสชัยทั้งจูบกอดน้องทั้งสองแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกน้องรัก พี่จะไปฆ่าไอ้พวกฝรั่ง คอยระวังตัวมาให้ดีกันละกัน ครั้นแล้วหัสชัย ก็กระโดดขึ้นสิงโต เข้าไล่พวกฝรั่งแตกกระจาย สิงโตก็กัดไม่ยั้ง รถของนาง สุวรรณมาลีก็ตามหัสชัยไป ไอ้เจ้าวิรุณกุลตัง เห็นเช่นนั้นก็แยกเขี้ยวเข้าใส่พร้อมกับหัวเราะเยาะใส่หน้าหัสชัย ฮ่าฮ่าตัวของเจ้ามันเท่าลูกไก่กระจ้อยลอย จะมาพลอยตายซะไม่เข้าเรื่อง ว่าแล้วไอ้เจ้าวิรุณกุลตังก็ขับม้าเข้าใส่ หัสชัยหากลัวไม่ ยกพระขันขึ้นรับ พอวิรุณกับกุลตังถลันเข้ามา ก็โดนพระขันของหัสชัยฟันฉับก็ให้ คอขาด ตกม้าตายทั้งสองคน พวกฝรั่งเห็นนายตายก็ตกใจวิ่งกันกระเจิง นางละเวงเกรงว่าทัพจะแตก ก็ไล่ต้อนเอาไว้ พอดีนางยุพาภกาและลำพาสลี มาพบเข้าก็ช่วยกันลุมหัสชัย แต่จับอย่างไรก็จับไม่ได้ หัสชัยเองก็สู้จนเกือบจะหมดแรง แต่ชาวผลึก คิดว่าอย่างไรก็ต้องตายแน่ ก็ช่วยกัน ลุนรถตามหัสชัยไป